28 Years Later The Bone Temple หนังซอมบี้สุดดุดันเนื้อเรื่องสร้าง Impact ที่โคตรไม่ธรรมดา สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ BUGABOOMOVIE รีวิวครับ วันนี้พบกับภาพยนตร์ภาคต่อของซอมบี้คลั่งครับ กับ 28 Years Later The Bone Temple หรือชื่อไทยคือ 28 ปีให้หลังเชื้อเขมือบคน วิหารซากกะโหลกนั่นเองครับ ดูจบแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นการกลับมาของเชื้อซอมบี้คลั่งที่โคตรไม่ธรรมดาเลยครับ ที่ทั้งหมดนั้นมันแฝงไปด้วยความนุ่มลึกของปรัชญาและความสยองขวัญที่น่าติดตามครับ ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับภาคนี้ครับตัวหนังมันเต็มไปด้วยความบันเทิงและความสนุกแบบเกินคาดมากๆเพราะว่าตัวหนังมันไม่ได้มีแค่ฉากวิ่งหนีซอมบี้เหมือนภาคก่อนๆครับแต่ภาคนี้มันกลับเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสนใจและน่าติดตามที่มาพร้อมกับพล็อตเรื่องที่สร้าง Impact ที่เหมือนเป็นการปูทางไปหนังลำดับถัดไปนั่นเองครับและที่สำคัญในภาคนี้ครับมันเป็นการยกระดับความพีคให้กับแฟรนไชส์นี้ให้ดูยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะว่าตัวหนังมันเต็มไปด้วยลูกเล่นอันแพรวๆครับของเนื้อเรื่องและการเดินเรื่องที่น่าติดตามครับแบบที่คนดูนั้นไม่สามารถคาดเดาเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้มันเลยทำให้ภาคนี้ครับกลายเป็นหนังที่ดูเพลินเราจะได้เห็นถึงความแตกต่างที่มันไม่เหมือนกับภาคก่อนหน้าเลยแหละครับเพราะมันไม่ใช่แค่หนังเอาตัวรอดจากซอมบี้ธรรมดาเท่านั้นครับเพราะว่าในภาคนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความหวังและเรื่องราวใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ทั้งหมดล้วนทำออกมาได้อย่างลงตัวและสมบูรณ์แบบครับส่วนทางด้านความสยองครับอันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับเพราะว่าเราจะได้เห็นฉากการไล่ล่าไปพร้อมกับซีนสยองขวัญที่คอหนังไม่ควรพลาดนะครับแต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของตัวหนังครับก็คือ part ของความตลกนี่แหละครับตัวหนังมีการเสริมเข้ามาครับมันเลยกลายเป็นว่าภาคนี้เนี่ยตัวหนังดูแล้วไม่เครียดเท่าภาคก่อนหน้าแต่มันก็น่าจดจำซะเหลือเกินครับส่วนทางด้านนักแสดงครับอันนี้ของเด็ดเลยครับตัวของชีลูวิสแพรรี่ที่เล่นเป็นซอมบี้อัลฟาแซมสันครับและลาไฟแต่เท่าเอียนคือที่สุดของหนังครับต้องยกให้เป็น MVP เลยล่ะครับเพราะว่ามันมีหลายจังหวะที่ทำคนดูนั้นจดจำกันครับและสุดท้ายครับกับฉากสุดเซอร์ไพรส์ที่ทำคนดูนั้นต่างนั่งกันไม่ติดครับและก็ต้องบอกตรงนี้เลยครับว่าไม่ต้องคาดเดาครับเพราะว่าหนังมันจะมีภาคต่อไปอย่างแน่นอนครับสรุปแล้วนะครับ 28 Years Later The Bone Temple เป็นการกลับมาของหนังซอมบี้ครั้งที่โคตรบันเทิงครับตัวหนังอัดแน่นไปด้วยซีนสยองสุดหวาดเสียวพร้อมกับเนื้อเรื่องสุด impact ที่มันเป็นการยกระดับให้แฟรนไชส์นี้กว้างและน่าติดตามมากยิ่งขึ้นครับก่อนที่ตัวหนังจะปิดท้ายด้วยฉากสุดเซอร์ไพรส์ที่แฟนเดนตายไม่ควรพลาดครับส่วนตัวให้คะแนนภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ที่9เต็ม10ครับและเว็บไซต์อย่าง IMDb นั้นตัวหนังทำคะแนนไปได้ 7.7 เต็ม 10 ครับและสุดท้ายกับเว็บไซต์อย่าง Rotten Tomato ครับตัวหนังทำคะแนนจากนักวิจารณ์สูงถึง 92% กันเลยทีเดียวครับและนี่คือทั้งหมดของ 28 Years Later The Bone Temple เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ตัวหนังเข้าฉาย 5 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์ครับแล้วใครที่ไปดูมาแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง BUGABOO.TV ครับเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ